สวัสดีค่ะ ตอนนี้ป้าไก่อยู่ทามินาทูนะคะเนาะ จะพามาวัดค่ะ
Open, no?
มีโอ้
Open, we go.
เป็นแบบวัดอยู่บนเขานะคะโอ้โหดูค่ะทางขึ้นวัดสวยมาก อินเดียเนี่ยอันดับหนึ่งนี่น่าจะเป็นวัดนะคะ ใครมานี่ต้องมา วัดที่อินเดียนี่สวยทุกที่เลยนะคะเมืองค่ะทางขึ้น เป็นเขานะคะ ทางขึ้น เมืองค่ะที่ปะไกวาทางยางเนาะเนี่ยสามารถยางมาจากเนี่ยค่ะ เดินก็ได้นะคะ นี่คือทางเดินเนาะ เราต้องถอดรองเท้า แต่ว่าเราขับรถขึ้นมาจะมีทางขับรถขึ้นมาเนาะค่ะเนาะอันนี้ทางเดินเท้าเนาะค่ะเนาะสวยมากค่ะ สวยมากๆ อันนี้วัดนี้อยู่บนเขานะคะเนาะอยู่บนเขานะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ คุณจิต น้องหน่อย น้องหน่อยพี่หน่อย มาไหว้พระด้วยกันนะคะ มาอินเดียนี่ต้องมาเลยค่ะ คุณป้าโสภา สวยมากเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าปกติถ้า ในวัดเพิ่นจะบ่ค่อยให้ถ่ายเลยค่ะ เนาะทุกที่อินเดีย น่าจะปิดนะคะ เห็นปิดประตูอันนี้ they close สวยมากๆ สวยมากๆ นี่ I see somebody โอ้โห ดูค่ะ น่าจะปิดเพราะโควิดเนาะค่ะเนาะ I think we can เดี๋ยวปะไกเข้าไป ไหว้ เนี่ย ได้ยินอยู่นะ You think someone inside? เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีไหม Very big ต้นไอ้สะเดา ยอดสะเดาน้องหน่อย
This is the medicine.
This medicine?
Medicine. This is pain.
Yeah. อ๋อ คุณแจ๋วคะ นี่ดอกรัก ที่อินเดียเพิ่นบอกว่าเป็นยาสัญญารักษาไอ้เข่า yeah
Yeah,
อ๋อ
pain.
Yes แก้ปวดเข่าว่าสั้น In Thailand a lot.
Ah,
Yeah, but we don't use. เนี่ยค่ะ อินเดียเขาแบบว่าดอกไม้แล้วก็ไอเป็นกะเพราเพิ่นก็เอามาเป็นยาเลยค่ะ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเนาะแต่ละประเทศก็กินบ่คือกันคือว่าล่ะ โอ้โหเบิ่งค่ะดูวิว สวยมากๆ สวยมากๆทามิลนาฑูนี่วัดจะเยอะ เยอะแล้วก็วัดใหญ่แล้วก็วัดสวยมากนะคะ โอ้ไม่มีอ่ะ อันนี้ก็ how they can เดี๋ยวนะคะ ปิดนะ ปิด โอเค we go, <laughs> better we go เนาะ <laughs> โอเค
okay. Hi,
<laughs>
I will tell you.
โอเค <laughs> พวนเด้คนขับรถน่ารักมากเพิ่นดิเพิ่นสิไปขอให้เจ้าหน้าที่เปิดซะดิฮะ
Opposite side.
Yes, okay, so go with him. เพิ่นดิเพิ่นว่าเพิ่นสิไปบอกให้เขาเปิดซะดิไปใส่ละเพิ่น <laughs> ภาพไม่นิ่งต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าปากไก่บ่ได้ใส่ไมค์กันสั่นอ๋อ people come in, they open.
Madam, this close.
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 คนก็มาเยอะเหมือนกันเนาะ ขออนุญาตนะคะ สวยมากค่ะ พระพิฆเนศ
Close.
Yeah. ขออนุญาตนะคะ Thank you so much. Thank you. Very nice. Thank you. Thank you. Thank you.
உண்டியல்ல போடு. உண்டியல்ல போடுடி. இப்போ போட்டு உண்டியல்ல போட்டு விட்டுறேன்.
โอ้ยเพิ่นให้ถ่ายวิดีโอพร้อมค่ะ ดีมากๆเลยเนาะ สาธุค่ะ สาธุขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญเนาะค่ะเนาะปราศจากโรคภัยนะคะ What it is called? What is called? The name Mang
Vishnu.
Krishna.
Vishnu, Vishnu.
What the name again ฮะ This
Murugan.
มูลกัน
Murugan.
มูลกันมาสันค่ะ
Murugan.
มูดิน I don't know the what we call in Thai.
Velmurugan.
มูลกัน เป็นว่าเอินแบบมูลกันมาสันค่ะ ตอนนี้เราลงมาแล้วนะคะ อันนี้ ทางลง สวยมากค่ะ ค่ะ ที่เรามาไหว้เมื่อกี้ก็คือเป็นเทพมูลกันเนาะค่ะเนาะ เป็นพาหนะของพระพิฆเนศเนาะค่ะเนาะ เอาถ้าเป็นบ้านเฮาก็เป็นหนูนะคะ เป็นพาหนะของพระพิฆเนศนะคะเนาะ โอเค ตอนนี้เราก็กลับแล้วนะคะ Now we are Terminal 2. Very nice, very beautiful.
Yeah?
Very nice.
You photo the monkey and everything?
Yes อันนี้มึงค่ะ อินเดียเนี่ยคือที่ปะไกบอกเลย อินเดียเนี่ยคืออันดับหนึ่ง อินเดีย number one what I like เนาะ
Temple?
Temple, yeah, temple and that's all, only temple, temple and another thing, but temple I like so much.
Temple and chicken.
Temple and what do you like in India?
Chicken.
<laughs> Chicken.
They have the best chicken in India.
Yes.
And best banana.
Yeah.
And best banana.
<laughs> Okay.
And best chicken and best temple.
Yeah.
And I think best green here. Very green, very nice.
Some place.
Yes. And
นะคะบริเวณ
India is best because you are in India.
ใหญ่มาก โอ้โห <laughs> Not need to say.
Okay, India not best because you are in India.
โอ้โห
<laughs>
เบิ่งค่ะ ข้างล่างก็เป็นวัดเนาะค่ะเนาะ โอเค
You want to photo from down up?
No, honey, it's okay, enough. Thank you,
You sure?
thank you so much, honey.